เราในฐานะกรรมาธิการอุตสาหกรรมนั้นได้มีการยื่นแก้ไขร่างพระราชบัญญัติสถานบริการในการกำหนดอัตราค่ารักษาพยาบาลค่ายาและเวชภัณฑ์นะครับตลอดจนกำหนดอัตรากำไรสูงสุดต่อหน่วยของอัตราค่ารักษาพยาบาล ค่ายาและเวชภัณฑ์ค่าบริการทางการแพทย์และค่าบริการอื่นๆนะครับจำแนกรายการนะครับออกมานะครับเพื่อให้ผู้บริโภคนั้นนะครับหรือพี่น้องประชาชนที่ใช้สถานพยาบาลของเอกชนเนี่ยได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นในนามของ คณะกรรมาธิการอุตสาหกรรม สภาผู้แทนราษฎรนะครับผมนายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรนะครับขออนุญาตได้แถลงข่าว ถึง การยื่นนะครับร่างแก้ไขพระราชบัญญัติสถานบริการ นะครับฉบับปีพศนะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนก็หลายท่านก็อาจจะได้รับ ผลกระทบจากค่ารักษาพยาบาลจากสถานพยาบาลเอกชนที่มีราคาแพงขึ้นราคาสูงขึ้นนะครับซึ่งก็จะกระทบ ต่อผู้ ผู้บริโภคหรือพี่น้องประชาชนโดยตรงนะครับเราในฐานะ คณะกรรมการอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับซึ่งได้ดูแลเรื่องของอุตสาหกรรมทางการแพทย์นะครับก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับเพื่อพิจารณาแก้ไข ปัญหาดังกล่าว โดยในที่ประชุมกรรมาธิการอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีความเห็นร่วมกันว่าการแก้ไข ร่างพระราชบัญญัติสถานบริการนั้นถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับเพื่อให้การแก้ไขปัญหาที่ผู้บริโภคหรือผู้ป่วยถูกเอารัดเอาเปรียบจากสถานบริการ ของเอกชนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับก็เลยขออนุญาตได้ฝากทางพี่น้องสื่อมวลชนได้ติดตามทำข่าวนะครับเพื่อที่จะได้ ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าทางเราในฐานะกรรมาธิการอุตสาหกรรมนั้นได้มีการยื่นแก้ไขร่างพระราชบัญญัติสถานบริการนะครับโดยมีการแก้ไขที่สำคัญอยู่สองส่วนครับก็คือในส่วนของมาตราเจ็ดนะครับโดยคณะกรรมการสถานพยาบาลนั้นนะครับที่มีท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นเป็นประธานกรรมการเนี่ยนะครับเราก็จะให้ทาง ผู้แทนของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ผู้แทนของสภาผู้บริโภคนั้นนะครับได้ ได้มีส่วนร่วมเป็นองค์คณะของคณะกรรมการสถานพยาบาลนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการที่จะได้ ให้ทางคณะกรรมการสถานพยาบาลเนี่ยได้มีการใช้อำนาจตามมาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง ที่เราได้เสนอแก้ไขร่างพระราชบัญญัติตัวนี้นะครับในการกำหนดอัตราค่ารักษาพยาบาลค่ายาและเวชภัณฑ์นะครับตลอดจนกำหนดอัตรากำไรสูงสุดต่อหน่วยของอัตราค่ารักษาพยาบาล ค่ายาและเวชภัณฑ์ค่าบริการทางการแพทย์และค่าบริการอื่นๆนะครับจำแนกรายการนะครับออกมานะครับเพื่อให้ผู้บริโภคนั้นนะครับหรือพี่น้องประชาชนที่ใช้สถานพยาบาลของเอกชนเนี่ยได้รับความเป็นธรรมมากขึ้น